มิตรภาพน่ารัก เจสสิก้า ร่วมให้กำลังใจ เจนนี่ ในคอน BLACKPINK เมื่อเย็นของวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา เจสสิก้า จอง เผยผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ของเธอ ว่าเธอได้เข้าร่วมชมคอนเสิร์ต Born Pink ของ BLACKPINK ที่จัดแสดงขึ้นที่ฮ่องกง เพื่อส่งกำลังใจให้น้องสาวคนสนิทอย่างเจนนี่ ซึ่งได้เห็นชัดเลยว่ามิตรภาพของทั้งคู่ยังคงแน่นแฟ้น ซึ่งทางเจสสิก้าได้โพสต์คลิปวิดีโอการแสดงเดี่ยว You and Me ของสาวเจนนี่ แถมยังแท็กถึงเจ้าตัว และยังเขียนข้อความสุดน่ารักว่า My Mini Baby นอกจากนี้ยังได้อัพรูปคู่กับเจนนี่หลังเวที ที่ได้แฮปปี้เบิร์ธเดย์เจนนี่อย่างน่ารักอีกด้วย